ทิปคิดเลขเร็วจากอาจารย์คิม ครั้งนี้เราจะมาสอนบวกเลขที่เรียงกันแต่เป็นเลขคู่นะครับ ดูข้อที่หนึ่งครับ นับไปครับกี่ตัวครับหนึ่งเรียงกันนะสอง สามสี่ เอาสี่ สี่นะครับคูณห้า ไม่ต้องหารกับตัวนี้ ตอบเลยครับยี่สิบ ถัดไปเราจะบวกเลขที่มากขึ้น ครับ ถึงเลขยี่สิบ เราก็จะเอา นะ นับไปครับมันมีกี่ตัวหนึ่งสองสามถึงยี่สิบก็คือมีสิบตัวครับ เราก็เอาสิบ คูณ สิบเอ็ด ตอบ หนึ่งร้อยสิบ ตอบครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม